สองสาม ชวนแหลงใต้กันแล้วค่ะ วันนี้ชวนแหลงคำว่าโซ้ยค่ะ คำว่าโซ้ยค่ะ คำว่าโซ้ยในภาษาใต้นะคะ โซ้ยโซโอโย โซ้ยมีความหมายว่าโชคไม่ดีค่ะ โชคไม่ดีเลยโซ้ยจัง ตัวอย่างเช่น ขับรถไปทำงานทับเส้นก้างปลาตำรวจส่งใบสั่งมาแล้วสามใบโซ้ยทับหรือทับหรือได้ใบสั่งสามใบทับเส้นก้างปลาระวังให้ดีทุกคนเออครับดีๆโซ้ยแหละเออ ก็มีความหมายว่าขับรถไปทำงานโชคไม่ดีเลย
Okay.
ขับไปทีไรก็ทับเส้นก้างปลานะคะ ซึ่งเป็นเส้นที่ห้ามรถวิ่งเข้าไปทับนะคะ <laughs> ก็โดนใบสั่งนะคะ สั่งได้สั่งดีสั่งมาเลยสามใบค่ะ เออ สั่งปลือทั้งสามใบทับเส้นเดิมเลยก๊อปปี้มาไหมวะเนี่ยเออ ค่อยทับเส้นได้ทีเดียวสามใบโซ้ยจริงๆหรือเดินเดินไปแล้วไปเหยียบเอาขี้ม้านะคะ อันนี้ก็ถือว่าโซ้ยเหมือนกันค่ะ ที่เดินขาลุยไม่เดินไปเดินเหยียบขี้ม้าอันนี้โซ้ยเหมือนกันโซ้ยนักค่ะโซ้ย ถ้าชอบคลิปแหลงใต้พันนี้นะคะก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้มั่งนะคะ จะได้แหลงใต้ฉับๆกันไปเลยค่ะ